เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปเรือนจำกลางนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่คณะผู้บริหารและผู้มีอุปการะคุณ สนับสนุนการดำเนินงานห้องสมุดพร้อมปัญญา พร้อมทอดพระเนตรการแสดงชุดระบำไดโนเสาร์และลำตัด จากนั้นทรงเปิดแปรคลุมป้ายห้องสมุดพร้อมปัญญาซึ่งเป็นห้องสมุดลำดับที่ สามสิบเอ็ด พร้อมทอดพระเนตรการดำเนินงานห้องสมุดพร้อมปัญญาเรือนจำกลางนครปฐมซึ่งเป็นโครงการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานให้เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้และพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขัง ตลอดจนเจ้าหน้าที่ในเรือนจำทั่วประเทศได้รู้หนังสืออ่านออกเขียนได้และรักการอ่านทำให้ผู้ต้องขังได้เกิดความคิดและปัญญาที่ดีเป็นการพัฒนาคนที่มีคุณภาพกลับคืนสู่สังคมโดยมีสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์เข้ามาสนับสนุนการดำเนินงานสำหรับห้องสมุดแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบห้องสมุดเชิงสร้างสรรค์หรือ Creative Library โดยผู้ต้องขังร่วมกันพัฒนาและออกแบบห้องสมุดตั้งแต่วัสดุอุปกรณ์เช่นชั้นหนังสือที่แสดงหนังสือโต๊ะเก้าอี้โดยการฉลุลายการเชื่อมเหล็กและการวาดภาพผ่านลายเส้นภายในห้องสมุดประกอบด้วยมุมความรู้ต่างๆเช่นมุมซ่อมหนังสือด้วยการเย็บกี่มุมมสทมุมหนังสือทั่วไปมุมหนังสือพระราชนิพนธ์มุมเฉลิมพระเกียรติและห้องอ่านหนังสือเสียงซึ่งพบว่านิตยสารและวารสาร National Geographic และ The Secret มียอดการยืมสูงสุด จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมและนิทรรศการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายของเรือนจำกลางนครปฐมมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้ามาร่วมสนับสนุนภารกิจด้านการพัฒนาพฤตินิสัยการฝึกทักษะอาชีพที่มีความหลากหลาย เช่นการสาธิตการออกแบบลายผ้าการตัดเย็บและการทอผ้าแบบครบวงจรการสาธิตการทำอาหารไทยและกระทงจากผ้าประดิษฐ์โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเข้ามาช่วยสอนการออกแบบลวดลายกระทงเช่นลายรังแตนและลายเล็บมือนางการสาธิตการทำเบเกอรี่และอาหารนานาชาติโดยโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสูตรเบเกอรี่โดยเรือนจำกลางนครปฐมและฟู้ดสไตลิสต์สุทธิพงศ์สุริยะหรืออาจารย์ขาบ ที่มาช่วยสอนการทำเบเกอรี่และการออกแบบอาหารต่างๆให้ดูทันสมัย ผลงานการฝึกอาชีพเปเปอร์มาเช่ด้วยการนำกระดาษเหลือใช้มาปั้นเป็นตุ๊กตารูปสัตว์ต่างๆผลงานการเรียนรู้การฝึกวิชาชีพช่างเชื่อมจากวิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐม การสาธิตการฝึกอบรมและทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ มีผู้ต้องขังเข้าร่วมอบรม สี่ร้อยเก้าสิบหก คน นิทรรศการฝึกวิชาชีพช่างไม้และการแกะสลัก นิทรรศการฝึกอาชีพศิลปะบำบัดด้วยการวาดภาพ ผลงานการฝึกอาชีพ การถักเชือกมาคราเม่ ซึ่งเป็นการถักจากเชือกในรูปแบบต่างๆ เช่น กระเป๋า ตุ๊กตา ผ้าคลุมโต๊ะ ผลงานจากการฝึกวิชาชีพด้านการเพาะพันธุ์ปลาสวยงาม และการประดิษฐ์หินเทียมจากเศษวัสดุเหลือใช้ นิทรรศการฝึกวิชาชีพศิลปะบำบัดด้วยการปั้นพระการออกแบบทรงผมชายและหญิง สำหรับผลงานของผู้ต้องขังจะนำไปจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้า เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ผู้ต้องขัง นำไปใช้เป็นทุนสะสมหลังพ้นโทษ ซึ่งผู้ต้องขังมีโอกาสเรียนรู้วิชาชีพผ่านระบบออนไลน์ เมื่อเรียนจบสามารถรับวุฒิบัตรวิชาชีพจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ทั้งนี้เรือนจำกลางนครปฐมมีอำนาจการควบคุมผู้ต้องขังที่กำหนดโทษจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีจนถึงตลอดชีวิต ปัจจุบันมีผู้ต้องขังอยู่ในความควบคุมจำนวน สี่พันสิบห้า คน